สมรักษาลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮง
ภูสิงห์บึงกาฬ ตำนานฐานทัพสหาย ภูหินดินทราย มากมายเรื่องราวเล่าขาน ธรรมชาติสร้างสรรค์ หลายร้อยพันปีที่ผ่าน หินผาตระหง่าน สวยปานดังเทพเสกสรร เป็นแหล่งเรียนรู้ พืชไม้หลากหลายนาพันธุ์ อุ้มชูภูสวยด้วยกัน ผ่านผันมานานหลายปี สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องชาลีมังกี้ชาแนล สิพามาทำบุญวัดศรีวงศ์ภูกิ่ว นี่ละ เส้นภูทอกนี่ละ อ้อมภูทอกมา กะวัดเพิ่นกะสิอยู่ทางขวามือ ถ้ามาจากศรีวิไลกะ ออกจากศรีวิไลฮอดนาสะแบง แล้วก็เลี้ยวซ้าย ลงไปบ้านใหม่ชมพู ฮอดบ้านใหม่ชมพู ฮอดภูแล้วก็เลี้ยวขวา ตรงไป แล้วก็สิมีชื่อวัดบอกอยู่ดอกครับ เส้นทางสะดวกสบายเด้อพี่น้อง เส้นทางนี่สะดวกสบายอยู่ ก็มีคอนกรีต มีกำลังสิพัฒนาไปเรื่อยๆ เส้นอ้อมภูทอกเฮา วัดศรีวงศ์นี่ก็สิมีหินแตกหินลาย งามให้เบิ่งให้ชม ถ้าหน้าฝนแฮ่งสิงามครับ หน้าฝนนี่สิเป็นชัดเจนลาย เพราะว่าถืกน้ำมีตะไคร่จับ เป็นตาเบิ่ง พระอาจารย์ก็อยู่สององค์ ปฏิบัติอยู่เทิงนี่ อันนี้ทางลงไปบิณฑบาตเพิ่น ไปบิณฑบาตก็ไปกลับก็ 6 กิโลพุ้นเด้ครับ บ่แม่นใกล้ๆ เด้อ